เรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เข้าร่วมประชุมทางวิชาการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาว Nattarin Triteerarote นิสิตระดับปริญญาตรี หลักสูตรการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยครั้งนี้ก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุวัฒน์สมสมนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมานำเสนอวิจัยเรื่อง ปัจจัยด้านลักษณะงานและด้านประสบการณ์ในการทำงาน ที่มีอิทธิพลต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานในบริษัทโตโยต้าเมืองตรัง ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดจังหวัดตรังค่ะ ประเด็นในการนำเสนอวันนี้นะคะ ก็มีที่มาและความสำคัญของงานวิจัยค่ะ วัตถุประสงค์ การทบทวนวรรณกรรมและกรอบแนวคิดนะคะ ระเบียบวิธีการศึกษาค่ะ ผลการวิจัย สรุปและอภิปรายผล แล้วก็ข้อเสนอแนะค่ะ เรามาดูที่มาและความสำคัญของงานวิจัยกันก่อนนะคะ องค์กรต่างๆ ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญในการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ ซึ่งองค์กรจะต้องตระหนักอยู่เสมอนะคะ ว่าจะสร้างแรงจูงใจและส่งเสริมให้พนักงานเกิดความผูกพันต่อองค์กรได้อย่างไร และจะทำอย่างไรให้พนักงานยอมรับค่านิยมขององค์กร และพร้อมที่จะทุ่มเทพลังอย่างเต็มความสามารถในการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งพนักงานที่มีความผูกพันต่อองค์กรนะคะ จะปฏิบัติงานให้กับองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลงนะคะ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นอู้งานนะคะ ลางานยาวๆนะคะ เป็นต้น และสามารถที่จะปฏิบัติงานให้กับองค์กรเนี่ยได้ในระยะที่ยาวนานนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผลดีต่อองค์กรทั้งนั้นค่ะ องค์กรที่ดีนะคะ จะมีการฝึกอบรมเสริมสร้างประสบการณ์ในการทำงานนะคะ แล้วก็ตอบแทนด้วยผลประโยชน์สวัสดิการต่างๆ ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้กับพนักงานเนี่ยเกิดความพึงพอใจในการทำงานนะคะ มีความผูกพันและจงรักภักดีต่อองค์กรค่ะ รวมถึงลักษณะงานที่มอบหมายแก่พนักงานนะคะ หากพนักงานที่มีความผูกพันต่อองค์กรสูงนะคะ จะมีความรู้สึกว่าท้าทายในงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ และมีแรงผลักดันในการปฏิบัติงานนั้นให้ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มความสามารถค่ะ มากกว่าพนักงานที่ไม่มีความผูกพันต่อองค์กรค่ะ หากกล่าวถึงบริษัทโตโยต้าเมืองตรังผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดจังหวัดตรังนะคะ เป็นองค์กรหนึ่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีพนักงานในองค์กรจำนวนเยอะนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้พนักงานเกิดความผูกพันต่อองค์กรมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ งานวิจัยฉบับนี้จึงสนใจที่จะศึกษาปัจจัยด้านลักษณะงานและด้านประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ ในบริษัทโตโยต้าเมืองตรังผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดจังหวัดตรังค่ะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงหรือหาแนวทางเพื่อทำให้พนักงานเนี่ยเกิดความจงรักภักดีและผูกพันต่อองค์กรรวมไปถึงบรรลุเป้าหมายขององค์กรในที่สุดค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อวิเคราะห์อิทธิพลของปัจจัยด้านลักษณะงานและปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ที่ส่งผลต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานในบริษัทโตโยต้าเมืองตรังผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดจังหวัดตรังค่ะ เรามาดูการทบทวนวรรณกรรมและกรอบแนวคิดนะคะจะมี 2 ตัวแปรก็คือตัวแปรแฝงและตัวแปรสังเกตได้นะคะ ตัวแปรแฝงที่ 1 ปัจจัยด้านลักษณะงานนะคะ สามารถวัดได้จากตัวแปรสังเกตได้ดังนี้ค่ะ ความชัดเจนของงาน ความหลากหลายของงาน ความอิสระในการทำงานนะคะ ความท้าทายของงาน โอกาสในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ ตัวแปรแฝงที่2นะคะ ปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงานนะคะ สามารถวัดได้จากตัวแปรสังเกตได้ก็คือความสำคัญต่อหน่วยงานนะคะ สภาพแวดล้อมในการทำงาน ความน่าเชื่อถือของหน่วยงาน ความพึงพอใจต่อผลประโยชน์นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานค่ะ ส่วนตัวแปรแฝงความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ สามารถวัดได้จาก 3 ตัวแปรสังเกตได้ค่ะ ก็คือความเชื่อมั่นและยอมรับนะคะ ความเต็มใจที่จะทุ่มเทความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ ความตั้งใจอยู่กับองค์กรค่ะ จึงสามารถสร้างสมมติฐานได้ 2 สมมติฐานนะคะ ก็คือสมมติฐานที่ 1 ปัจจัยด้านลักษณะงานนะคะ มีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานค่ะ สมมติฐานที่ 2 นะคะ ปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงาน มีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานค่ะ ต่อมาก็เป็นระเบียบวิธีการศึกษานะคะ กลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ ก็คือพนักงานที่ทำงานในบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะคะ ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดจังหวัดตรัง ซึ่งได้จากการสุ่มตัวอย่างนะคะ 260 ราย การสุ่มตัวอย่างนะคะ จะเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นภูมินะคะ แยกเป็น 5 สาขานะคะ โดยสุ่มตัวอย่างดังนี้ค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ 120 คนนะคะ สาขาศรีตรัง 60 คน สาขาย่านตาขาว 50 คน สาขารัศดาและสาขาห้วยยอดสาขาละ 15 คนค่ะ และกำหนดให้เป็นคำถามทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับที่ทำงานนะคะ หลักเกณฑ์ในการใช้นะคะ ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ของแฮร์นะคะ แล้วก็หลักเกณฑ์ของ Shoemaker and Lomax นะคะ เครื่องมือการวิจัยนะคะ จะเป็นแบบสอบถามโดยแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ตอนที่1นะคะจะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปของพนักงานค่ะ ตอนที่2-5นะคะจะเป็นคำถามชี้วัดตัวแปรแฝงทั้ง 3 ตัวแปรนะคะ โดยจะเป็นคำถามแบบวัดประมาณค่า 5 ระดับค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องมือการตรวจสอบแบบสอบถามนะคะ จะใช้การประเมินแบบ IOC นะคะ ซึ่งจะเป็นการประเมินแบบให้กรรมการหรือผู้ทรงคุณวุฒิ3คนเนี่ยในการให้คะแนนแบบสอบถามค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลค่าสถิติพื้นฐานของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ผู้วิจัยเลือกใช้ค่าความถี่และร้อยละค่ะ เพื่ออธิบายลักษณะเบื้องต้นของกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS นะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมสำเร็จรูป LISREL นะคะ เพื่อตรวจสอบโมเดลค่ะ ค่ะเรามาดูผลการวิจัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนมากของ 260 คนนะคะ คิดเป็นเพศชายเนี่ยร้อยละ 66.2 ค่ะ อายุระหว่าง 31-40 ปีนะคะ คิดเป็นร้อยละ 55 ค่ะ ส่วนใหญ่มีระยะเวลาในการทำงานที่ยาวนานนะคะ 5-10 ปีนะคะ คิดเป็นร้อยละ 58.5 ค่ะ อัตราเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากับ 15,001 บาทนะคะ จนถึง 25,000 บาทนะคะ คิดเป็นร้อยละ 62.3 ค่ะ ส่วนใหญ่ทำงานฝ่ายซ่อมบำรุงนะคะ คิดเป็น 87.3 ค่ะสังกัดเขตสำนักงานใหญ่นะคะ คิดเป็นร้อยละ 50.4 ค่ะ ในส่วนของโมเดลสมการโครงสร้างนะคะพบว่าดัชนีความสอดคล้องเป็นดังนี้ค่ะ ค่า chi square นะคะอยู่ที่ 1.88 ค่ะ ค่า CFI นะคะอยู่ที่ 0.95 ค่ะ ค่า RMSEA นะคะอยู่ที่ 0.058 ค่า SRMR นะคะอยู่ที่ 0.043 ค่ะ เมื่อพิจารณาตัวแปรแฝงแต่ละตัวแปรนะคะ ก็จะพบว่าตัวแปรแฝงปัจจัยด้านลักษณะงาน ด้านความอิสระในการทำงาน มีค่าองค์ประกอบมากที่สุดอยู่ที่ 0.75 ค่ะ ตัวแปรแฝงปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ด้านความน่าเชื่อถือของหน่วยงาน ความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานนะคะ มีค่าน้ำหนักองค์ประกอบมากที่สุดอยู่ที่ 0.72 ค่ะ และตัวแปรความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ ด้านความตั้งใจอยู่กับองค์กรนะคะ มีค่าน้ำหนักองค์ประกอบมากที่สุดอยู่ที่ 0.75 ค่ะ สำหรับผลการทดสอบสมมติฐานนะคะ เมื่อวิเคราะห์เส้นทางอิทธิพลของตัวแปรแต่ละตัวแปรนะคะ จะพบว่าปัจจัยด้านลักษณะงานเนี่ยมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ มีค่าสัมประสิทธิ์เท่ากับ 0.40 ค่ะ ในขณะเดียวกันปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงานนะคะ มีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงาน โดยมีค่าสัมประสิทธิ์อิทธิพลเท่ากับ 0.83 ค่ะ ต่อมานะคะสรุปและอภิปรายผลนะคะ ผลจากการวิจัยตามสมมติฐานข้อที่1นะคะปัจจัยด้านลักษณะงานมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ ซึ่งสามารถอธิบายผลได้ดังนี้นะคะ การมอบหมายงานที่มีความสำคัญ มีความท้าทาย มีความชัดเจนของงานนะคะ มีบทบาทชัดเจน และสอดคล้องกับตนเองนะคะ มีผลต่อความผูกพันต่อองค์กรนะคะ คุณลักษณะงานสามารถที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจในการทำงานนะคะ สามารถจูงใจพนักงานให้เกิดความพึงพอใจ และก่อให้เกิดผลการปฏิบัติงานที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งงานที่มีคุณค่าสามารถนำไปสู่การเพิ่มความผูกพันต่อองค์กรนะคะ คุณลักษณะงานมีผลต่อความผูกพันต่อองค์กรนะคะ ความพึงพอใจในงานและก็พฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรค่ะ ผลการวิจัยตามสมมติฐานที่2นะคะ ปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงานมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกต่อความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ สามารถอภิปรายผลได้ดังนี้นะคะ ก็คือประสบการณ์ในการทำงานของพนักงานที่ทำงานกับองค์กรเนี่ยสามารถสร้างความผูกพันทางจิตใจได้นะคะ ได้แก่ความรู้สึกว่าตนองค์กรเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะ ความรู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญต่อองค์กรนะคะ ความรู้สึกว่างานเนี่ยมีความสำคัญ มีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชานะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่เป็นผลทางบวกนะคะต่อความผูกพันต่อองค์กรนะคะ นอกจากนี้ประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ยังเพิ่มความรู้ความสามารถในการทำงานแก่พนักงานนะคะ ขององค์กรให้เชี่ยวชาญในสายงานของตนเองได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาก็คือข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำผลจากการวิจัยนะคะ ไปใช้ประโยชน์นะคะ พบว่าปัจจัยด้านประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมีอิทธิพลทางตรงเชิงบวกมากที่สุดต่อผลสัมฤทธิ์ขององค์กรนะคะ ดังนั้นองค์กรควรนำประสบการณ์มาเป็นกลยุทธ์ในการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้แนวทางปฏิบัติจากล่างขึ้นบนนะคะ ที่เน้นให้พนักงานและประสบการณ์ของพนักงานเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการตัดสินใจนั้นนะคะ จะช่วยให้ขับเคลื่อนให้เกิดการมีส่วนร่วมของพนักงานนะคะ ยิ่งองค์กรมีการสร้างประสบการณ์ที่ดีมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งทำให้พนักงานเนี่ยมีความผูกพันต่อองค์กรมากขึ้นเท่านั้นนะคะสำหรับผลลัพธ์ที่องค์กรจะได้รับจากการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานนั้นนะคะ แน่นอนว่าพนักงานเนี่ยจะมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ แล้วก็ส่งผลให้ประสิทธิผลในการทำงานมีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะของวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ข้อเสนอแนะสำหรับวิจัยครั้งต่อไปเนี่ยอาจมีการทบทวนวรรณกรรมนะคะ เพิ่มเติมเพื่อค้นหาปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานในองค์กรนะคะ และควรมีการศึกษากลุ่มตัวอย่างของพนักงานโตโยต้าสาขาอื่นๆนะคะ หรือว่า ตัวแทนจำหน่ายของรถยี่ห้ออื่นๆนะคะ ซึ่งอาจจะนำผลการวิจัยเนี่ยมากำหนดกลยุทธ์ในการสร้างความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ